สวัสดีครับท่านผู้สูงวัยแต่ใจเกินร้อยสวัสดีทายาทผู้สูงอายุ ท่านรู้หรือไม่ครับว่ากรณีผู้สูงอายุ ถ้าเสียชีวิต ขอรับเงินสนับสนุนค่าจัดการงานศพเนี่ย ได้รายละ สามพัน บาทเขาทำกันอย่างไร เคยทราบไหม ถ้าใครเคยทราบและเราทำได้ไหมครับและเราสามารถแนะนำให้ท่านอื่น ที่เป็นทายาททำได้ไหม ถ้าไม่ทราบหรือยังทำไม่เป็นก็ฟังทางนี้นะ ทุกท่านครับการสงเคราะห์ การจัดการงานศพผู้สูงอายุตามประเพณีเนี่ย จะเป็นหน่วยงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ ก็เขาให้เงินนะครับเป็นเงินจำนวน สามพัน บาท ทีนี้พูดถึงเรื่องของคุณสมบัติท่านต้องตั้งใจฟังนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยอายุเกินหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็เป็นผู้สูงอายุ และข้อสองก็คือมีสัญชาติไทยนะครับต่างชาติไม่ได้นะ ข้อสามคือเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นแหละเว้นแต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่มีบัตร หรือยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอกำนันก็ได้ครับผู้ใหญ่บ้านนายกเทศมนตรีนายกอบต.หรือนายกเมืองพัทยาหรือผู้ที่เป็นประธานชุมชนเป็นผู้รับรอง แล้วก็มีหมายเหตุด้วยครับว่าถ้า ผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์สถานดูแลสถานคุ้มครอง หรือสถานอื่นใดของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัดมัสยิดหรือว่าโบสถ์ก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับค่อนข้างจะเปิดกว้างตรงนี้นะ ทีนี้สถานที่ยื่นคำขอยื่นที่ไหนครับ ให้ผู้รับผิดชอบในการจัดการงานศพผู้สูงอายุยื่นคำขอในท้องที่ ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือภูมิลำเนาในขณะที่ถึงแก่ความตายดังต่อไปนี้ ถ้าเป็นจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กทมนะครับก็ไปที่พมจ.พมจ.ก็คือ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือจะไปที่ที่ว่าการอำเภอก็ได้ จะไปที่สำนักงานเทศบาลหรือที่ทำการอบต.หรือ ศาลาว่าการของเมืองพัทยาก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าผู้สูงอายุท่านนั้นอยู่ที่กทมนะครับผู้ยื่นต้องไปยื่นที่สำนักงานเขต ทีนี้เขามีกรอบเวลาครับให้ผู้ยื่นคำขอต้องยื่นคำขอภายในกำหนดหกเดือนนะ นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตรนะครับอย่าให้เกินถ้าเกินก็ไม่เข้าเงื่อนไขนะ ทีนี้เอกสารที่ต้องยื่นมีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งก็คือใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ ข้อที่สองคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ ข้อที่สามคนที่ไปยื่นนะครับ จะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและก็มีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ ตรงนี้เป็นของผู้ยื่นนะครับ กรณีการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัด มัสยิดหรือว่าโบสถ์ก็ให้แนบหนังสือ แสดงการจดทะเบียนหรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้ง หรือดำเนินงานของ มูลนิธิสมาคมวัด มัสยิดหรือโบสถ์ด้วยนะครับ ทีนี้แบบคำขอก็มีเหมือนกันดูข้อสี่นะ แบบคำขอรับเงินสงเคราะห์และรับรองผู้รับผิดชอบในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี ก็คือสพสศูนย์หนึ่งนะครับ แบบนี้ดาวน์โหลดได้ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้มีแบบสพสศูนย์หนึ่ง มีแบบสพสศูนย์สองนะที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวลิงก์นี้นะครับ ผมแนบให้ด้านล่างของคลิปนี้นะ ท่านจะได้เข้ามาดูได้ ใครจะดาวน์โหลดแบบก็ดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกัน แบบคำขอใช้อย่างไรครับ กรณีผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่มีบัตร ก็คือเป็นไปตามเกณฑ์แต่ยังไม่มีบัตรคนจนนั่นแหละ หรือยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ให้ผู้อำนวยการเขตนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ นายกเทศมนตรีก็ได้นะ นายกอบตก็ได้ นายกเมืองพัทยา หรือประธานชุมชนเป็นผู้รับรองในแบบสพสศูนย์สอง จะให้ใครรับรองก็ดูพื้นที่ท่านอยู่ที่ไหนครับ ถ้าอยู่ในเขตอบตก็ให้นายกอบตก็ได้ ถ้าอยู่ในเขตเทศบาลก็ให้นายกเทศมนตรีก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ ต่อไปกรณีผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานที่ใดๆของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน ให้หัวหน้าหน่วยงานเป็นผู้รับรอง ในแบบสพสศูนย์หนึ่งและสพสศูนย์สองนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่คิดว่าเป็นประโยชน์และ หลายคนไม่รู้ หลายคนก็รู้ไม่จริงนะ ไม่สามารถอธิบายบอกต่อกันได้ ผมคิดว่าถ้าทายาทรับรู้ ถ้าผู้สูงอายุ หลายคนรับรู้ก็บอกต่อทายาทได้ และใครเสียชีวิต ยังไม่เกินหกเดือนก็สามารถยื่นได้เช่นเดียวกัน คลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่หลายกลุ่มนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ